เหรียญ2บาทที่ระลึก นิกเกิล ฉลองพระชนมายุครบ 36 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนสุดา สยามบรมราชกุมารี กับสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกแล้วกับเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก เหรียญ2บาทที่ระลึกนะครับในซีรีส์นี้ จะเป็นวาระนะครับฉลองพระชนมายุครบ 36 พรรษาของสมเด็จพระเทพรัตนสุดาสยาม บรมราชกุมารีนะครับ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบไม่ขัดเงานะครับ วงขอบเหรียญเป็นเฟืองจักร ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 22 มิลลิเมตร น้ำหนัก 7.3 กรัม ลวดลายของเหรียญ2บาทด้านหน้ากลางเหรียญมีพระรูปสมเด็จพระเทพรัตนสุดาสยามบรมราชกุมารี พินพระพักตร์เฉียงทางเบื้องขวา ทรงเครื่องแบบเต็มยศพลตรีหญิง ทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสายสะพายและสายสร้อยมหาจักรีบรมราชวงศ์ ภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าพลตรีหญิงสมเด็จพระเทพรัตนสุดา ด้านซ้ายมีข้อความว่าสยามบรมราชกุมารี นะครับ อันนี้คือลวดลายของด้านหน้าสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญ ครบรอบวาระ 2 เมษายน 2534 มีการประกาศออกใช้งานเหรียญกษาปณ์ 1 เมษายน 2534 จำนวนการผลิตมีทั้งสิ้น2 ล้าน 11 เหรียญด้วยกัน ขออนุญาตพลิกให้ชมด้านหลังของเหรียญนะครับ จะได้ดูกันว่าด้านหลังของเหรียญเป็นรูปแบบไหน ลวดลายของเหรียญด้านหลังกลางเหรียญมีพระนามาภิไธยย่อสท ภายใต้พระจุลมงกุฎ ปักยี่กา ประดับด้วยดาวข้างละ1ดวง และมีช่อชัยพฤกษ์รองรับเบื้องล่าง ภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความ มีเลขบอกราคานะครับ ชนิดราคา 2 บาท ด้านซ้ายมีข้อความว่าบาท ด้านล่างมีข้อความว่าฉลองพระชนมายุ 36 พรรษา 2 เมษายน 2534 และ ประเทศไทยตามลำดับนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งเหรียญกษาปณ์ที่น่าสะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับ ใครสนใจเรื่องเหรียญกษาปณ์ก็ลองชมดู